อยากเริ่มต้นลงทุนออนไลน์แบบง่ายๆ ด้วยเงินแค่ สามพันห้าร้อย บาท ฟังทางนี้ เคยสงสัยไหม ลงทุนอะไรดีที่มือใหม่ก็ทำได้ แถมใช้เงินเริ่มต้นแค่นิดหน่อย วันนี้ผมจะมาเปิดโลกการลงทุนฉบับรวบรัดคำถามคือ ลงทุนอะไร เสี่ยงแค่ไหน ได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ ลงทุนอะไรดี หุ้น ซื้อหุ้นเท่ากับเป็นเจ้าของบริษัท แต่ต้องทำการบ้านเยอะหน่อยนะ กองทุน REIT ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ แบบไม่ต้องปวดหัวเรื่องซื้อขายเอง คริปโต โลกอนาคต หรือแค่กระแส ต้องใจกล้าและศึกษาให้ดี ทองคำสินทรัพย์ปลอดภัย ลงทุนยามวิกฤต แต่กำไรอาจไม่หวือหวา กองทุนดัชนี กระจายความเสี่ยง ลงทุนในหุ้นหลายตัวพร้อมกัน แบบไม่ต้องเลือกเองสำคัญ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ แล้วผลตอบแทนล่ะ บอกเลยแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน บางอย่างเสี่ยงสูง ผลตอบแทนสูง บางอย่างเสี่ยงต่ำ ผลตอบแทนก็อาจจะน้อยตาม คำถามชวนคิด คุณพร้อมเสี่ยงแค่ไหน อยากได้กำไรแบบไหน อย่ารอช้า เริ่มต้นลงทุนตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องรอให้รวยก่อน เพราะการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนที่เริ่มตอนนี้ สุดท้าย ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับการลงทุนดีๆ ที่จะช่วยให้เงินของคุณงอกเงย แล้วเจอกันครับ